ไปไสครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไสครับ
ไปเที่ยวงานศรีสะเกษ เขาเรียกงานอะไรอ่ะ
อ๋อ
งานงิ้ว
เอิ้นว่างานงิ้ว
ที่สี่
หน้าโรงเรียนเก่าผมเองแหละโรงเรียนวัดหลวง
งาน อ๋อเหรอ
โอ้เขาเขียนมหนึ่งหอดมสามผมเด้ ธรรมดาซะที่ไหน
สามปี
สามปี
อุ้ยอุ้ยมีนั่นด้วย
ฮะ
มีนั่นด้วย
ยัง
ไม่ใช่
ย่าง
ไม่ใช่นู่น
อ๋อ โอ้เครื่องเล่น
ใช่
ชิงช้านรก
ชิงช้าสวรรค์ โอ้ย
โอ้ บรรยากาศดีแฮง
อุ้ยไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นานมากสิบปีได้แล้วมั้ง
โอ้เถ่าตาย
อะไรนะ
<laughs> เถ่าพอดี
อุ้ยอันนี้จริงจริง
โอ้ย โอ้ย ลือซิดลือซิดลือซิด
เล่นอยากเล่น
ฮะอยากเล่นปะ
อยากเล่น ขอเล่นหน่อย
เขาว่าให้เล่น
ทำไมอ่ะ
อายุเกิน
นั่นไงเขาเล่นอยู่ อายุไม่น่าเกินหรอก จะไปเดินดูในงานหน่อยก็ได้
อะไรนะ
ตื่นเต้นมากหนูบอกว่าหนูไม่เคยดูงิ้วพี่วิน
โอ้จ้า
ครั้งแรกในชีวิต
ฮะ
จริงๆนะเนี่ย
โอ้ จ้า บ่เคยเบิ่งบ่เคยเบิ่งบ่เคยเบิ่ง
ดูไม่รู้เรื่อง
หูเรื่องปะ
ไม่รู้เรื่อง
เออ วงเสามาหั่นลงเลยใช้อ๋อ เฮ้ย โอ้
พระจันทร์สวยมากพระจันทร์เต็มดวง
พระจันทร์เต็มดวง
เป็นการเที่ยวงานครั้งแรกในรอบ หลังจากโควิดนะ ที่มันมีงานแบบเนี้ย
งาน
หิว
ฮะ เอาแม่ ท่านคือว่าบยานอ้วน
พูดจะไม่กล้าซื้อของกิน
หวังเฉามาหั่น โอ้
โอ้ยกุ้งทอด
ที่บ้านมีแบบนี้ไหม
อะไรนะคะ
ที่บ้านมีแบบนี้ไหม
มีแต่ไม่มีงิ้วมีเมื่อกี่โอ้ยนานมาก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 
โอ้ยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนผมเอง
เหรอไปเรียนนะ
อ่า
ไปเยี่ยมเยียนนะโผล่หัวไปดูไหม
ห้ามเข้า ฮะ
โผล่ไปดูโรงเรียนไหม ทักทายโรงเรียน
แต่ก่อนนี้ยังไม่มีนะเนี่ย
มันกี่ปีที่แล้วคะ
โอ้ กี่ปีที่แล้วเหรอ มั่วมมหนึ่งมันมหนึ่งมัน จักเบีย
เกือบยี่สิบบอกไปสิ
<laughs> วัดหลวงวัดหลวง โอ้ โอ้ มามามา ห้าดอกห้าดอกยี่สิบ <laughs>
เนี่ยขนมใบบัวที่ใต้อะที่ใต้เรียกขนมจน
ขนมจน
ใช่
โอ้เรียกสมัยน่ากินเลย
ขนมจนไง
โอ้ ของกินเยอะเลยครับท่าน มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย
มีตังค์อยู่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบซื้ออะไรได้บ้าง เฮ้ยอันนี้งามงามงาม เอาอยู่วะนี่ นี่
ซื้อให้เหรอ
ฮะ
ซื้อให้เหรอ
สักบาทอ่ะ
ร้อยเดียว
จักบาทครับ
นี่อ๋ออันนี้ตัวละร้อย
เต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  เอาขึ้นใหญ่แถววะ ใหญ่โพด แดง แดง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  แตง
เขาเรียกเสื้ออะไร
ฮะ เสื้อใส่ อ่ะ แตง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  ฮะ
มันเหมือนอยู่นะ
มัน ของจริงเนาะ
อืม
เขาเอามาอบแห้งด้วยนะ
อ๋อ แล้วก็มาขายต่อ
งาน โอ้
ศิลปินย่อมมีศิลปะก็ใครอยากดูดียังมีศิลป์
เฮ้ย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  มวนเสยมวนเสย
Happy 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 happy.
ตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยอกรขึ้นพนมก้มเกศา น้อมคำนับกราบคุณครูที่บูชาตามตำราสืบสานแต่ปางบาลี
Happy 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 happy.
องค์พระพิฆเนศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ข้าใจอาถรรพ์ไม่เสื่อมเป็นพุทธปัญญาธรรม
จ้าจ้า
ปฏิหารย์ที่มีสี่กร
Happy happy
ยายายาแฮปปี้ยา
happy
แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา
เดินลิเก
ร้องเป็นแล้วนะ
หามากับแขก เดินลิเกหามากับแขก เดินลิเกหามากับแขก ของแปลกไทยมาแปลกที่แรกเลย เธอเป็นสาว
รอ happy อยู่เลย
สี ไทย เลิกที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีแล้ววันตาเมื่อแขกมาลิเกมี
นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
แฮปปี้ยา
กลับไปเจอเลยนะฮะ
รับ รับตัวโกงอีกสักคนไหมครับ
มาเป็นเสริมนะ
สำหรับคุณแม่คุณพี่คุณหนูคุณน้องนะครับพี่ป้าน้าอาแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ลิเกเล่นแล้วเด้อ ช่วงแรกก็เช่นเคยนะมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆจากศิลปินฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับ
ผลงานเพลงแรกของ ให้กับดาวตลกสูงยาวเข่าดีครับดาวตล้กเอกประจำทีมงาน
เย สู้ๆแฮปปี้ยา
พบกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
มุ้ยเสียงดัง
ขออยู่ด้วยคนครับ
อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัว
กระโดดละ
ใจ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี
เยี่ยม
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอ เจอเธอพี่กล้าพูดจาสักทีบุญพาไม่วาสนาของ
ของพี่
คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจอดจัดลา มา
เยี่ยม
นั่งนิ่งเลย
ฮะ เพลงเสาไหม
เพลงเศร้าบิวอารมณ์ เศร้าตามเพลง ค่ะ
ไฟดับ
ไฟดับ กำลังสนุกเลยค่ะ
ไฟดับ เลย แดนเซอร์บอกหมีดับ ตะโกนเสียงดังเลย
เล่นสดนะคะตอนนี้เล่นสด
ฮะ
เดี๋ยวนะโอ้ยคุณรามินไม่
ฮะ
กลัวเหรอ
อหย่าง
เออ คุณรามินไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
โอ้ มันต้องให้ทั้งหมดอ่ะ
ให้คนเดียวพอ
โย
ก็สำหรับงานงิ้ววันนี้นะคะ คือมาเห็นอะไรที่แบบไม่ได้เห็นนานมากแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยอย่างเช่นงานงิ้วผมไม่เคยเห็นนะเป็นครั้งแรกที่ผมมาดูได้เห็นก็ไปเดินมาก็ได้แค่โตเกียวนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย
สุดยอด
ไปเที่ยวงานงิ้วมาได้เลยคะ แค่นี้ <laughs> ตามงบก่อนเที่ยวตามงบ
โตเกียว
<laughs> บ๊ายบาย